สวัสดีครับผม รอครับรอคุณอุดัยนะครับผมว่าสวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้อง โอ้โหวันนี้
โอ้ทำความสะอาดคึกคักแล้วเนาะ
จะมอบอะไรเนาะครับพี่น้องจะมอบอะไรเนาะฮะ ได้เนี่ยไปเลยเล็กน้อย
พ่อผู้ใหญ่มาทำความสะอาด
เออ
แบบนี้
พ่อสุดยอดเลยนะ
พ่อผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านนี้นะ
ผู้ใหญ่มาครับผู้ใหญ่มาครับ
เป็นยังไงทำความสะอาด
สวัสดีครับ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 นะฮะ
โอ้สิบบริรุษพี่น้องเอ้ยสิบแตก อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านโคกน้องผืนนะครับผม
เดี๋ยวค่อยบอกไม่รู้ยังคงบอกไปหรือยัง ยัง
ยังนะเอา
ครับผม
สภาพผู้ใหญ่ก่อน
ผู้ใหญ่กาวีครับกาวี
ผู้ใหญ่มีคนที่มาช่วยเหลือคนยากไร้ผู้ใหญ่ภูมิใจ
อยากได้อยากได้
ผมต้องการมากๆเลยครับ
ไม่น้อยใจนะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็ให้เขามีชีวิตที่ดี ดีขึ้นครับ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เขาอย่าลืมติดตามช่องด้วยนะ
ครับผม
สีสหายนะครับผม กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ไฟไหม้อ๋อเขาทำความสะอาดรอเรา
โอเคนะครับผม โอ้พี่น้องเจ้าของมาพเยอะแล้วครับผมพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ย เบื้องต้นครับเบื้องต้นครับผม โอ้แม่มันต่อยไม่รอเลยว่ะ โอ้โหพี่น้องโอ้โห พี่น้อง ปลาทูก็มีนะผม
โอ้
เออ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาเนอะครับ
พรุ่งนี้ไม่บอก
เดี๋ยวอันเฮาบอกเขาก่อน
พรุ่งนี้บอก
พอดีว่าเราไปซื้อข้าวสารที่ร้านข้าวสารมันเบิด
โอ้
เราเขามีแต่กระสอบน้อยๆเฮา
ครับผม
บ่ได้เอามา
แต่กระสอบใหญ่นะ
อยากได้กระสอบใหญ่
ครับผม
เลยติดข้าวสารไอ้ไว้เนาะ
เดี๋ยว
ติดนี่ก่อน
มืออื่นเอามาให้ข้าวสาร
นั่นมืออื่น
ติดนี่ข้าวสารก่อน
แต่มือนี่ก็มีไอ้
โอ้โห
ฮะ เอาตกใจ โอ้
เอาแม่มันต่อยกับจังพงเลย
ชะงักเลย
จังเอ้ยนะอ๋อไหลเลือดเลือดไป
ก็ไม่รอช้านะฮะพี่น้อง
ครับผมโอเค
โอ้ทำไมมันมืดจัง
อันนี้เคาน์เตอร์เพนเนาะ
นวดอย่านวด
ยานวดอันนี้ยา
ปวดมองใดนวดมองนั้นนะครับผม
กิน แล้วก็มีน้ำมันพืชน้ำปลา
โอ้โห
ปลาเค็มปลากระป๋อง
เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นเนาะ
น่าจะเป็นผักกาดเนาะแล้วก็มีไข่นะคะก็วันนี้ก็มอบแค่นี้ก่อนเนาะพรุ่งนี้จะเป็นข้าวสารหนึ่งกระสอบ
โอ้โหพี่น้อง
ติดอ้ายไวเดอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้
จะมาให้อีก
นะคะ
ครับผม
ติดนี่ข้าวสารก่อน
ไม่ใช่ข้าวเปลือก
ครับผม
ข้าวสารกระสอบใหญ่นะ
ครับ
มาตูดมาไอ้ตูดมา
พ่อผู้ใหญ่โอ้สั่นแล้วนะสั่นเลย สั่นสู้เปล่าสั่นสู้เปล่า เอาครับ ก็
คลองไหลผมก็ได้
โอ้ครับเอา ได้เป็นเดือนแล้วกันนี่เป็นเดือนแล้วครับผม
อวยพรให้เพื่อนแน่จ้าพี่ใหญ่คนใต้นะผู้ใหญ่ใจดีจากทางใต้คนใต้ไม่ทิ้งกัน
มันมีอะไรพูดเนาะขอบคุณเนาะ
พูดบอกว่าเป็น
ผมขอพูดหน่อย
พูด
นี่คือเพื่อนสมัยเรียนผมตั้งแต่เด็กๆ
เหรอ ก็หอมแก้มหน่อย หอมแก้มเพื่อนหน่อยสิ เอกกี้น้ำตาไหลครับ
จื้อเขาได้
จำได้ป่ะ ว้ายบ่ได้ซ้ำ เออครับเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะครับผม
เพื่อน
เออเอกกี้น้ำตาไหลครับผม
น้ำตาไหลเลยนะ
ครับผมโอเคครับผมครับก็เพื่อนก็ไม่รักไม่ทิ้งกันนะครับไม่ทิ้งกันนะครับผม เออนะแต่ก่อนก็เอกกี้เป็นงี้เปล่าแต่ก่อนอ่ะ เออ เอกกี้ถึงกับน้ำตาไหลนะครับผม
น้ำตาไหลเลยนะครับ
ไอ้เพื่อนก็ยังไงก็ไม่ทิ้งเพื่อนเนาะรักกันเหมือนเดิมนะครับผม
เพื่อนรุ่นเดียวกัน
ครับผมรักกันเหมือนเดิม เรียบพร้อมกัน
ตั้งแต่ จบป .6 ไม่เจอกัน
โอ้ ครับผม
เพื่อนกันใน
ก็
ไปไม่ต้องการ
ยัง
ไม่รู้เลยเนี่ยเมื่อวานไม่ได้มา
เออ
เมื่อวานไม่ได้มา
ผมเพิ่งมาวันนี้ไง
เปียอะไร
ตั้งใจไว้
ครับผม
แกอยู่ในห้องน้ำใช่ห้องน้ำเขามัน
ก็เรื่องห้องน้ำไอ้นายจบแล้วว่ะ จบแล้วว่ะ อาจจะแจ้งข่าวดีด้วยเนาะ
เออไปได้เพื่อนกันเนาะดีเราไม่ลืมเพื่อนเนาะ
ก็แจ้งข่าวดีสองชั้นไปเลยนะคะ ก็ เราก็จะทำห้องน้ำให้พี่เขาด้วย
เย้ แจ๋วเลยครับผม
เลยเนาะ
โอเค โอ้เรื่องที่ดีครับผมโอ้โห
จะได้ไม่ต้องเดินไปไกล
ข่าวดีรอบสองสองชั้นนะครับผมวันนี้
ก้าวลงก็คือเข้าห้องน้ำเลย
เอาห้องน้ำ
เอาเนาะ
เอาบ่ห้องน้ำพุทธไทย
เอาครับ
โอ้นี่แม่ อย่าเยอะแยะพี่น้องอย่าเยอะไปได้เลยผมเอาครับผม เออโอ้ยเรื่องดีพี่น้องเอ้ยประเทศห้องน้ำให้พร้อมนะครับผม
ต้องเยี่ยมรู้
เนาะ คุยกันเนาะเพื่อนเนาะคุยกันเนาะ เพื่อนกันบ่เห็น
น้ำตาไหล
ของหนูกับมาในทีมอัน
เออ
ยูทูบเบอร์นะคะเนาะทีมสีสหาย
ครับผม
บ้านนี่แหละ
ให้สำหรับ
ที่ต้นลาว
มีโอกาส
เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งในอีกี้ฮัน
มีโทรศัพท์ใส่
โทรศัพท์
ไม่มี
เบิกเงินพิการชื่อเลย ชื่อติดตามซีสหายเลย
เออเอา
เรา
มันยาวมันยาว
ตู้เนาะ
เฮ็ดห้องน้ำให้อยู่ใกล้ๆนี่เพื่อนจะได้สะดวกเนาะ
เดี๋ยวเราดื้อตัวนี้ออกเนาะ
ครับเราตั้งใหม่เนาะ
เพื่อนเอกกี้ครับเพื่อนเอกกี้ซียูนะครับผมพี่น้อง เอกกี้ซียูถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับผมเจอเพื่อนไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีนะครับผมพี่น้อง
เจ้าใช้
ตั้งแต่จบป .6
เออก็กี่ปีเนาะตอนนี้ก็40แล้วมันก็30กว่าปีอ่ะ ก็โอเค
ทำเป็นโครงเหล็กออกมา
ไม่ฝนจะสาดเพราะว่าถ้าเรารื้อตรงนี้ออกปุ๊บเราทำใหม่เนี่ยฝนสาดเข้าแน่นอน ด้านนี้
เราต้องคิดว่า
เราต้องทำทางไหนค่ะ
เราก็ทางนี้แล้วของเรา
ห้องน้ำ
นี่นะครับผม
ได้อยู่ข้างๆนี่มันสะดวกในเพื่อนเขาห้องน้ำ
น่าจะไปฟังคุณแล้วสุดคุณนะครับ
ตัวนี้มันก็จะพูดเลย
เดี๋ยว
โอ้โหผมอะไร
เออเอาไป
งานสียาวดิทับห้องน้ำสียาว
นี่ นี่
บ่เป็นหยังดอกตอนนั้น
พี่ทิศ
ไม้ไผ่ลาว
เจ้าเอาไว้ดี อย่าให้แมวกินได้
เพิ่นก็แบ่งกัน เพิ่นฮักกัน
โอ้ เพิ่นฮักกันเนาะ แบ่งกันนำเด้อ
เขาก็มีสองชีวิตกับเพื่อน เพื่อนเป็นแมว
เออ
เลี้ยงแมวเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ใจดีตั๋ว แมวจั่งมาอยู่นำเพิ่น
แม่น แม่น
เนาะอ้าย
ปลาเค็มนี่แมวชอบนะนี่
โอ้ นี่จะดื้อเลย
เพิ่นได้ฮอดอันนั้น
เห็นมี
มีน้องแมวพร้อมบ่
เด้อเนาะ
โอ้
คราวหน้างวดหน้าให้มันทอง
งวดหน้าก่อน
จ้า
น้องบอกน้องแมว
นี่นี่อ้าย
ห้องน้ำอยู่ไกลไง แกเดินไม่ไหวนะ แก เออ นี่ห้องน้ำ
ไปจังใด
นี่ห้องน้ำ เนี่ย อยู่ไกลไง แกเดินไม่ไหว แกปวดฝ่าตีนไง ฝ่าตีนไง ปวดไง แต่ว่าทำให้ใกล้ๆ ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
เห็นไหม ชาวบ้านเขามาทำเอาไว้ให้
เออ อยู่กับน้า
นะ ชาวบ้านมาทำเป็น
แล้วก็มาห้องน้ำ
ให้
เออ พยุง พยุง
นี่เมื่อวานมันผุนะ ตัวนี้เขาเพิ่งจะมาเสริมใหม่นี่เห็นไหม
ครับผม
นี่เมื่อวานมันผุนะตรงนี้นะ
เออ
ห้องน้ำก็สภาพเนาะ
โอเคนะครับผมพี่น้อง ก็มอบข้าวสารอาหารแห้งนะครับผม ปลากระป๋อง ไว้ได้กินเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวมีการทำห้องน้ำให้แกอีกครั้ง อีกชั้นหนึ่งเป็นข่าวดีนะครับผม โอเคครับ รอคุณอาอุดัยนะครับ สวัสดีครับ